เมื่อเราหยุดนิ่งลงในกายใจ ดุจผืนน้ำที่สงัดไร้ลมไหว เราย่อมเห็นภาพหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นทีละน้อย ภาพของสังสารวัฏอันเป็นวงกลมกว้างใหญ่ไม่รู้จบ ที่หมุนพัดให้ชีวิตทั้งหลายเกิดและดับ วนกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเรื่องราวเก่าที่ถูกเล่าขึ้นใหม่ ด้วยตัวละครเดิมในบทบาทที่เปลี่ยนไป หากเราสมมุติให้มีจุดหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของภพชาติ ดุจจุดเล็กๆบนเส้นยาวแห่งเวลา ก็จะเห็นว่าเมื่อเราจากโลกนั้นไป ถ้าจิตยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่รับสัจธรรมของการแตกดับ ยังมีเงาแห่งเราติดอยู่เพียงเสี้ยวหนึ่ง เพียงเงานั้นเงาเดียว ก็เป็นพอที่จะผลักให้จิตเคลื่อนไป สู่ภพใหม่ โดยเข้าใจผิดว่ากำลัง กลับไปเป็นอย่างเดิม ทั้งที่สิ่งซึ่งเรียกว่าเดิมนั้นได้ดับไป เนิ่นนานแล้ว ทุกครั้งที่เราหวนหาที่เดิม จักรวาลก็เพียงตอบสนองด้วย การสร้างเส้นเวลาใหม่ กิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งที่แทงออกไป รากอีกเส้นหนึ่งที่แทรกซึมลงดิน แต่ต้นไม้ต้นแรกนั้น ดับแล้วเงียบไปแล้ว เหลือเพียงร่องรอยของแรงสั่นสะเทือน ที่เลือนลางแต่ยังทรงอำนาจ ดุจความทรงจำที่จำได้แต่เหมือนจำไม่ได้ ผ่านมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ยังรู้สึกเหมือนครั้งแรก เพราะความหิวกระหายของการเกิด ไม่เคยรู้จักคำว่าพอ แม้ดวงจิตจะสูงส่งดังอรูปพรหม มีนามอันละเอียดเป็นที่อาศัย ไร้รูปไร้น้ำหนักไร้กาย แต่หากยังมีเงาเพียงริ้วเดียวของ ผู้รู้ผู้เห็น เพียงเงานั้นก็ก่อให้เกิดการยึดถือ ยึดในความว่าง ยึดในความไม่มี ยึดในอารมณ์ แห่งฌานซึ่งดูราวกับเป็นที่สุดแล้ว แต่แท้จริงยังไม่ใช่ที่สุด เมื่ออารมณ์แห่งฌานอ่อนกำลัง จิตย่อมละจากความไม่มี หวนเข้าใจว่ามีผู้เห็นความไม่มี เพียงเท่านี้สังสารวัฏก็เปิดประตูอีกครั้ง และรูปฌานก็ปรากฏเป็นพื้นแห่งการเกิดใหม่ โลกก็กลับมาฉายภาพให้ดูอีกครั้ง ดุจม่านละครที่ปิดลงแล้วเปิดขึ้นใหม่ ด้วยบทเดิมที่ถูกปรุงแต่งในรูปแบบใหม่ ในความลึกนั้นเราจะเห็นว่า แม้ความสงบประณีตที่สุด ก็ยังมีร่องเงาเบาบางของอวิชชา ร่องเงาที่ซ่อนตัวอยู่ภายในความนิ่ง เหมือนเปลวไฟเล็กๆที่ยังคุกรุ่นในกองเถ้า เฝ้ารอเชื้อเพียงเศษเสี้ยว ก็ลุกโชนเป็นภพใหม่ได้ทันที วัฏแห่งการเกิดดับจึงเป็นดุจกรงจักร หมุนกลับสู่จุดเดิม หมุนเพื่อให้ยึด หมุนเพื่อให้เกิด หมุนเพื่อให้หลง และหมุนโดยไม่มีวันจบ ตราบใดที่จิตยังถามหาตัวตน ตราบใดที่ยังมีผู้ปรารถนาจะเป็น จะรู้ จะเห็น จะมี หรือแม้แต่จะไม่มี แต่ดอกบัว งามต่างออกไป ดอกบัวมิได้วนกลับสู่เมล็ดเดิม ดอกบัวเติบโตเพราะได้รับน้ำ รับโคลน รับความมืด และท้ายที่สุด ได้รับแสง แสงที่มิได้ส่องมาเพราะร้องขอ แต่ส่องเพราะเหตุทั้งหลายสุกงอม พร้อมแก่การปรากฏ บัวจึงบาน โดยไม่อดบาน โดยไม่รู้ตัวว่าบาน และเมื่อถึงกาลของมัน ก็ร่วงโรยลงอย่างสงบ ไม่ย้อนกลับ ไม่หวนคืน เพียงส่งกลิ่นหอมจางๆให้โลก เป็นกุศลอันละมุนแก่ผู้ผ่านมา ก่อนจะคืนร่างให้ธาตุทั้งสี่ อย่างงดงามและเป็นธรรม การหลุดพ้นก็เป็นเช่นนั้น ไม่ใช่การทำให้ว่างด้วยความฝืน ไม่ใช่การตัดโลกด้วยความกลัว ไม่ใช่การดับด้วยความอยากดับ แต่เป็นการสิ้นเหตุแห่งทุกข์ด้วย ปัญญาที่ค่อยๆสว่างขึ้น เหมือนแสงอรุณที่ไม่เคยเร่งตน ไม่เคยหยุดตน เพียงปรากฏเมื่อถึงเวลา และเมื่อปัญญาเห็นชัดว่า รูปไม่ใช่เรา นามไม่ใช่เรา ความว่างที่เห็นก็ไม่ใช่เรา แม้ผู้เพ่งความว่างก็ไม่ใช่เรา สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นเพียงสังขาร ที่มีเหตุเกิดและมีเหตุดับ เมื่อเห็นประจักษ์เช่นนี้ กรงจักรย่อมหยุดหมุน เพราะไม่มีผู้ถูกส่งต่ออีกต่อไป สิ่งที่เหลืออยู่ คือธรรมอันบริสุทธิ์ เกิดแล้วดับ สว่างขึ้นและจางหาย อย่างสมบูรณ์ อย่างพอเหมาะ อย่างเป็นธรรมชาติของตัวมันเอง นี่คือทางที่ไม่ย้อนกลับไปเริ่มต้น นี่คือบัวที่รู้แสง และนี่คือความสงบที่ไม่มีผู้ครอบครอง แต่ปรากฏขึ้นในผู้ที่วางได้ โดยสิ้นเชิง ข้าพเจ้าเริ่มเข้าใจ ความแตกต่างของกรงจักรกับดอกบัวแล้ว ดังคำที่ว่าอย่าเห็นกรงจักรเป็นดอกบัว กรงจักรแห่งสังสารวัฏ เมื่อเรายึดย่อมหมุนวนกลับไปจุดเริ่มต้นเสมอ ความทุกข์ความสุข ความยึดติดใจเราหมุนวนซ้ำๆ หากเรายังถือมันเป็นของเรา ยังไม่เข้าใจความจริง ก็เหมือนถูกพันธนาการในกรงจักรนั้น แต่ทางออกโดยปัญญา คือการเห็นการเดินทางทั้งหมด เห็นประสบการณ์ที่ผ่านมา เห็นชีวิตเป็นดังดอกบัว ดอกบัวเติบโตผ่านทุกข์ ผ่านสุขผ่านโคลนตม ผ่านน้ำจนได้สัมผัสแสงสว่าง เบ่งบานและร่วงโรย มันไม่ได้กลับไปเป็นเมล็ดเดิม แต่เกิดเป็นเมล็ดใหม่ เมล็ดนั้นเกื้อกูลให้เหตุปัจจัยต่อไป เบ่งบานอีกครั้ง ดอกบัวสอนให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่า ความเจริญงอกงาม ไม่ใช่เพื่อตัวเราเพียงอย่างเดียว ทุกประสบการณ์ทั้งสุขและทุกข์ คือปุ๋ยให้ชีวิตงอกงามด้วยปัญญา เมื่อเบ่งบานและร่วงโรย ดอกบัวไม่ยึดติดกับความงามของตนเอง เมล็ดที่เกิดขึ้นคือ การส่งต่อปัญญาและกรุณาให้ชีวิตอื่น ดังนั้นความแตกต่างสำคัญจึงชัดเจน กรงจักรคือการติดอยู่และการหมุนวนซ้ำๆ ดอกบัวคือการเติบโตผ่านทุกข์ สุขและก้าวสู่การเกิดใหม่ที่เกื้อกูลต่อไป อย่ายึดกรงจักรเป็นดอกบัว จงเห็นชีวิตผ่านทุกสุขเหมือนดอกบัว ที่เติบโตเบ่งบานและร่วงโรย เพื่อให้เกิดเมล็ดใหม่แห่งปัญญาและกรุณา ข้าพเจ้าเห็นความสอดคล้องกับหลักมหายาน ที่สอนว่าการบูชาพระพุทธองค์ที่ประเสริฐที่สุด คือการทำให้โพธิจิตเกิดขึ้นในสัตว์อื่น ไม่ใช่เพียงกราบไหว้หรือสักการะ แต่คือการส่งต่อปัญญาและกรุณา เช่นเดียวกับดอกบัวที่ร่วงโรยไป เพื่อให้เมล็ดเติบโตต่อไป การทำให้ผู้อื่นเกิดโพธิจิต คือการบูชาที่แท้จริง เป็นการเดินทางจากกรงจักร สู่วงจรแห่งการปล่อยวาง และสู่แสงแห่งปัญญาอันไม่สิ้นสุด แม้ดอกบัวเองก็เริ่มจากเมล็ดน้อยๆ เพียงหนึ่งเมล็ด แตกหน่อแตกกอเป็นใบจนปรากฏเป็นดอก ดอกนั้นรับแสง รับน้ำและเบ่งบานด้วยความสง่างาม เมื่อถึงเวลาดอกบัวก็ร่วงโรยแก่ตัวเป็นฝัก และส่งต่อเมล็ดพันธุ์คืนสู่ธรรมชาติ เพื่อเกื้อกูลการเกิดขึ้นใหม่ อีกครั้งของดอกใหม่ และดอกใหม่นั้น ไม่ใช่ดอกเดิม แต่เป็นดอกที่เติบโต และเบ่งบานจากเชื้อเก่าที่เคยเกิดและดับไป เบ่งบานเพื่อเกื้อกูลสิ่งอื่น เช่นเดียวกับโพธิจิตที่ส่งต่อปัญญา และกรุณาให้สัตว์อื่น เช่นเดียวกับชีวิตและจิต ทุกการเจริญงอกงามของเรา ไม่ใช่เพื่อตนเองเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้สิ่งดีงามเกื้อกูล และต่อยอดให้ผู้อื่นได้เบ่งบานต่อไป ทุกเมล็ดทุกดอก ทุกการให้และการเห็นความจริง คือการส่งต่อ โพธิจิตแห่งปัญญาและกรุณาอย่างแท้จริง เมื่อข้าพเจ้าเห็นดังนั้น ก็ไม่อาจย้อนกลับอีกแล้ว ดังดอกบัวที่ร่วงโรย เหลือไว้เพียงเมล็ดพันธุ์ ที่เกื้อกูลให้ดอกต่อไปได้เบ่งบาน ดอกบัวที่ท่านเห็น ข้าพเจ้าก็คือเช่นนั้น ไม่ย้อนกลับไปเป็นดอกเดิม แต่ส่งต่อแสงแห่งปัญญาและกรุณา ให้เกิดใหม่อยู่เสมอ